บทเนี้ยที่พี่จักรพูดถึงเนี่ยอาตมาอ่านแล้วอาตมาก็ชอบมาก แล้วเวลาไปสอนไปบอกกับญาติโยมก็ชอบชวนตรงเนี้ยเพราะหลวงพ่อสมเด็จก็ให้แนวว่าความสุขมันก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการเนี่ย
ครับ
แต่ทำยังไงเราจะพัฒนาความสุขหรือเป้าหมาย เพราะเป้าหมายมันจะกำหนด direction และการดำเนินไปของชีวิตเรา
ใช่ครับ
คราวนี้พอเราตั้งเป้าอย่างเงี้ยกลับไปที่แคลคูลัส ถ้าเราลองพอตกราฟเนี่ยแกน x เนี่ย คือเวลาชีวิตเรา
อืม
แล้วแกน y คือความสุขความทุกข์เนี่ย
ครับ
แกน y เป็นบวกคือสุข แกน y เป็นลบคือทุกข์เนี่ย
อืม
คำว่าเป้าหมายชีวิตเนี่ย สมัยก่อนอาตมาเข้าใจเองนะ
ครับ
ว่าเราพยายามจะ maximize แกน y
อืม
คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยเราอยากให้มันมีความสุขมากขึ้น
ครับ
เราปรากฏว่าเราลืมดู มันมีอีกแกนหนึ่งที่จะ มันคือแกน z
โอ้โหตอนนี้แกนเราเป็น3มิติแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับจาก x y เป็นแค่2มิติตอนนี้ให้จินตนาการมีแกน z โผล่ขึ้นมาเป็น3 มิติแล้ว
มันต้อง เป็นแคลคูลัสประมาณปี 2 แล้วอะมันเริ่
<laughs>
ม integrate 3มิติแล้วอะ
ครับครับ
คือพอมันมีแกน z โผล่มาด้วยเนี่ย
ครับ
แกน z คืออะไร ก็ไปดูตอนที่ พระโพธิสัตว์ออกจากวังไปบวช
อืม
คือถามว่าอยู่ในวังมีความสุขไหมอาตมาว่า y น่าจะกระฉูดอะ
ครับ
แต่ว่า y มันไม่ตอบ คำถามของชีวิตไง
อืม
มันไม่ใช่เป้าหมายที่มันจะละทุกข์ได้จริงอะ
ครับ
แปลกไหม y เนี่ยเหมือนสุขนะแต่สุขไม่
อืม
cancel ทุกข์
อื
แล้วสุขชนิดนั้นน่ะยิ่งทุกข์ด้วย
ม มันเป็นสุขที่อมทุกข์อยู่ข้างใน เหมือนลูกอมที่มันมีไส้ทุกข์อยู่แต่มันหุ้มด้วยเปลือกแห่งน้ำตาลแห่งความหวานอะไรบางอย่างประมาณนี้หรือเปล่าครับ
น่าสนใจ พี่จักรเปรียบเทียบน่าสนใจ การดำเนินชีวิตตามหลักทางสายกลางที่ว่าเนี่ยมันฝึกง่ายๆ ก็คือเริ่มตั้งแต่จะกินอะไร
ครับ อืม
เด็กคนหนึ่งที่ยังไม่ได้เรียนรู้พัฒนาชีวิตเนี่ย เมื่อเขาจะกินอะไรเนี่ยเขาก็คิดว่าอะไรใส่ปากแล้วอร่อย
ครับ
feeling y เป็นบวก
อืม
กิน
อืม
ถ้า y เป็นลบไม่กิน
ครับ
นี่คือเขาใช้แกน y เป็นเกณฑ์ในการดำเนินชีวิต
อืม
แล้วในขณะที่เขา make decision น่ะเขาก็เอา criteria ก็คืออะไรที่ maximize y
อืม
ทำอันนั้น
ที่ทำให้ฉันมีความสุข
เมื่อเป้าหมายคือ maximize y การกระทำก็คือหยิบขนมนั้นกิน
ครับ อืม
การกระทำเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจเป้าหมายอย่างนั้น แต่เมื่อเด็กคนนี้เรียนรู้เข้าใจมีความรู้มากขึ้นพัฒนาชีวิตมาถึงระดับหนึ่ง ขณะที่เขาเห็นขนมเขามีสติรู้ตัวทัน
ครับ
กระบวนการเลือกก็จะเกิดขึ้น
อืม
แทนที่เขาจะเลือกกินไม่กินโดยใช้ y เป็นตัวตัดสิน
ครับ
เขาเปลี่ยนเป็นแกน z
อืม
เขาก็จะดูว่าสิ่งนั้นกินแล้วเป็นประโยชน์หรือโทษ
ครับอืม
เมื่อเขาเริ่มฝึกแรก ๆ เขาอาจจะดูประโยชน์ของตัวเขา
ครับ
ว่ากินเข้าไปแล้วเขาอะร่างกายเขาอะ มันอิ่ม
อื
เขาเรียนรู้เพิ่มขึ้นเฮ้ยต่อไปไม่ใช่แค่อิ่มประโยชน์ต้องดูด้วยว่าอิ่มแล้วมีโภชนาการยังไง
ครับ
สารอาหารเป็นยังไงถูกกับโรคที่เขาเป็นหรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาพัฒนาต่อไปอีกเขาจะไม่ได้มองแค่ประโยชน์ของตัวเขาด้วย เขาจะมองว่าอาหารชิ้นนี้ที่เขากินเข้าไปอ่ะมันทำร้ายและทำลายใครบ้างหรือเปล่า
อืม
บางทีเราอาจจะรู้ว่าอาหารนี้มันมีประโยชน์มันอายุวัฒนะมันดีมากสำหรับร่างกายเรา
ครับ
แต่มันทำลายสัตว์ป่า
อืม
มันผลิตขึ้นมาโดยอาศัยแรงงานที่ ถูกกดขี่
ครับ
มันก็ มีโทษ
ครับเช่นแบบฟัวกราใช่ไหมครับอาหารเลิศหรูตับห่านที่โอ้โหเขาจับห่านไปบีบคอไปยัดอาหารใส่แล้วก็เพื่อทำให้มีไขมันในตับเยอะๆเพื่อสุดท้ายแล้วจะออกมาแล้วโอ้โหเป็นอาหารเลิศหรูบนจานสไตล์อาหารฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันคือการเบียดเบียนมากๆกว่าจะให้ได้มาซึ่งความอร่อยอร่อยที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมาหรือสมมติว่ามันอร่อย
ซึ่งนั่นอาศัยปัญญามากเลยที่เราจะรู้ว่า สิ่งสิ่งหนึ่งมันมีประโยชน์และโทษต่อเราและโลกใบนี้ยังไง
ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือเราจะเลือกอะไร
อืม
เราจะเลือกตาม feeling
กลับไปสู่แกน
ที่
Y อย่างเดียวหรือคุณจะนำแกน Z เข้ามาเป็นอีกหนึ่งแกนสำคัญของชีวิตด้วย
ใช่
อืม
และที่มันยากกว่านั้นอีกก็คือว่า
ครับ
ต่อให้อาตมาพยายามจะเลือกแกน Z อะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะ นำพา ชีวิตเราให้ไปทางที่เราคิดว่าดีได้ทุกครั้งไปด้วยอ่ะ
ครับ
มันอาศัย skill ไม่ใช่ความรู้อย่างเดียว
อืม
มันต้องค่อยๆฝึกอ่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกแล้วใจที่มันอยากจะ maximize Y คือนอนต่อ
อืม
กับ maximize Z คือตื่นขึ้นไปทำประโยชน์พัฒนาชีวิตเนี่ย มันต้องฝึกอ่ะ
ใช่ครับ
มันต้องค่อยๆพยายามที่จะตื่นแล้วต่อให้วันนี้ยังลุกไม่สำเร็จพรุ่งนี้มันก็ฝึกต่อ
อืม
แล้วพอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่ชีวิตเรามันจะดำเนินไปในทางแกน Z เป็นบวกเนี่ย มันก็จะค่อยๆมากขึ้น
อืมครับ
แล้วพอทดลองทำเนี่ยพอเรา maximize แกน Z น่ะมันได้ Y ที่เป็นบวก ไปด้วย
อัตโนมัติเลย
ใช่แล้วมันเป็น Y ที่แม้จะไม่ได้มี intensity สูงเท่ากับ ความอร่อยอร่อย
ครับหมายถึงระดับความเข้มข้นของความสุข
สนุกสนานเพลิดเพลิน ใช่ใช่
มันอาจจะน้อยกว่าที่โฟกัส Y อย่างเดียวแต่
คุณภาพมันดีกว่า
อ่าครับ
มันเย็นกว่ามันสบายใจกว่ามันยั่งยืนกว่ามันนึกถึงทีหลังแล้วมันก็ยังสามารถสุขได้ มากกว่า
งั้นการอ่านเล่มนี้เนี่ยแน่นอนผมยังอ่านไม่จบหรอกนะครับแต่แน่นอนก็ยืนยันว่าเล่มนี้ก็จะตั้งอยู่กลางบ้านแล้วก็จะทยอยนะครับ กลับมาอ่านกลับมาย่อยแล้วก็นำมาปรับใช้เพราะมีความรู้สึกว่าเป้าหมายในเบื้องต้นที่ผมมองก็คือทำยังไงนะให้เวลาต่อวันของเราที่เราจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับโลกบนความเป็นจริงรู้ให้เท่าทันว่าเราโดนกระทบจากช่องทางไหนประสาทอะไรต่างๆรู้สึกยังไงแล้วเราจะเลือก react ยังไงตรงนี้ให้มันมากขึ้นพยายามถอนตัวเองออกจากโลกเมทริกซ์ให้มันน้อยลงแต่แน่นอนนะมันคงยังไม่ 100% ยังคงต้องใช้เวลาแต่ผมมีความเชื่อว่ามันเป็นเรื่องทักษะซึ่งทำซ้ำๆได้
ถามว่าแล้วอาตมาอ่านหนังสือเล่มนี้ตั้งแต่บวชมา แล้วเอามาใช้เลือกกับชีวิตได้ไหมก็ต้องยอมรับนะว่า เราไม่สามารถเลือกในทางที่ดีได้ตลอดทุกครั้งไป
ครับ
แต่อย่างน้อยมันค่อยๆชวนให้เราลองกลับมาฝึก ทีละนิดทีละนิดในแต่ละขณะของชีวิตน่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงระฆังตีตอนเช้าให้ตื่นไปทำวัดอย่างเงี้ย หรือโยมได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าที่เราตั้งไว้อะ
อืม
เสียงกระทบหูปุ๊บอะเรามีทางเลือกอย่างน้อยก็สองทางอะ
ครับ
เราจะเลือกเอาตามความสุขของเราหรือเราจะเลือกเอาตาม ที่ปัญญาเราบอกว่ามันดี
อืม
คือพออาตมาอ่านหนังสือเล่มนี้ไปเรื่อยๆสังเกตชีวิตไปเรื่อยๆอาตมากลับเริ่มรู้สึกว่าความยากของเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเรารู้หรือไม่รู้ว่าอะไรมันดีหรือไม่ดี
ครับ
แต่มันยากตรงที่ รู้แล้วอะเราจะสามารถ ดำเนินชีวิตของเราจริงๆอะ ไม่ใช่รู้ว่าชีวิตควรเป็นยังไงนะแต่ดำเนินอะเดินออกเดินอะก้าวไปอะทำอะลงมืออะ
อืม ครับ
ให้ชีวิตมันไปในทางที่เรารู้ว่ามันดีอะ
อืม
โอ้ยมันไม่ง่ายอะ
ครับ
แต่เป้าหมายของการอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างที่หลวงพ่อสมเด็จว่าก็คือเป็น ประตูที่จะพาเราไปสู่คำสอนที่แท้จริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม
หลวงพ่อสมเด็จบอกว่าท่านเอาพระไตรปิฎกมาเรียงร้อยเพื่อตอบคำถามชีวิต
ครับ
ถ้าท่านสามารถนำพระไตรปิฎกมาสู่ผู้ฟังได้หน้าที่ของผู้ เรียบเรียงก็หมดความสำคัญไป พาเราไปสู่คำสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า และก็ไม่ได้ไปเพียงเพื่อแค่รู้แต่เพื่อที่จะเอามาลงมือทำและพาชีวิตเราไปสู่เป้าหมาย ที่สูงที่สุด ที่มนุษย์คนหนึ่ง จะมีศักยภาพไปถึงได้
อ่านหาแก่นธรรม รายการสนทนาของคนชอบอ่านหนังสือเพื่อหาแก่นสาร และชวนชาวบ้านมาร่วมกันลงมือทำ